รถมือเดียวออกห้างใครเป็นแฟนนิสสันนะจะรู้ประตูแม่งยังมีรอย mark อยู่เลยคิดดูดิไปดูแกะ แน่นที่หายไปเข้าไปเลยครับสวัสดีครับผม Super-P ครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับผมมาลองดูครับรถเพิ่งเข้าครับ ตัวรถนะครับเป็น Nissan Navara นะปี 2012 จด 2013 นะครับผมรถมือเดียวออกห้างนะครับหน้าที่ 2 โล่งๆก็คือมือเดียวจริงๆเล่มไม่มีสูญหายมาก่อนยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ที่โตเกียวมารีนนะครับผมแปลว่าเดี๋ยวผมเคลียร์สีให้ได้เลยทั้งคันรถซื้อเจอเจ้าของไม่ใช่รถประมูลมาแต่อย่างไรนะครับตัวรถสีขาวเดิมโรงงานนะครับเกียร์ออโต้ด้วยตัวนี้เป็นตัว
Okay.
Grand Titanium นะครับผมเป็นตัวท็อปแล้วนะมาลองดูกันครับรถริ้วรอยเพียบไม่ต้องคุยครับแต่เดี๋ยวเก็บประกันชั้นหนึ่งให้อย่างที่บอกไปนะครับผมยางมาอย่างดียางดันลอปนะขอบ265
Okay.
70 16นะครับผมยางปี 2020 ขนเพียบไม่ต้องเปิดกางเกงดูก็เห็นนะครับว่าขนเพียบนะครับตัวนี้เป็นตัว Eco Power 5 Speed เกียร์ออโต้นะครับเดิมโรงงานรถสีขาว Grandtitanium มี roll bar มาให้หล่อๆตัวนี้แหละที่เขาหากันนะครับผมกระบะอะไรเนี่ยดูดีนะครับรถไม่เคยทำสีมาก่อนเลยยางทุกเส้นเนี่ยเหมือนกันหมดเปลี่ยนมาพร้อมกันไม่ได้เปลี่ยนหน้าไม่เปลี่ยนหลังนะครับกล้องหลังมีมาพร้อมนะครับผม Nissan Navara Frontier Grand Titanium นะครับเป็นตัวสูงเขาเรียกว่าตัวคาริเบอร์แท้โรงงานนะครับรถสวยงามดียางยังที่ผมบอกเหมือนเดิมหมดนิสสันเนี่ยถ้าเกิดเคยทำสีอ่ะใครเป็นแฟนนิสสันนะจะรู้เลยว่าตรงส่วนเนี้ยมันจะเป็นสีแบบเนี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยคือไม่เคยทำสีเลยโอเคครับผมตัวรถเดิมๆดีสวยงามฟิล์มมีเสื่อมตามสภาพผมเคลียร์ให้ใหม่หมดทั้งคันไม่ต้องกลัวนะครับผมอันนี้มา
Okay.
หน้ามีหน่อยนึงนะครับไม่ได้มีการเข้าหนักแต่อย่างไร โอเคไปครับเราตามไปดูส่วนของใต้ฝากระโปรงกันบ้างดีกว่านะครับผมตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับหม้อน้ำมีเนียมแล้วนะครับผมแต่อย่างอื่นส่วนควบเดิมโรงงานเนี่ยอยู่เดิมหมดทุกส่วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกpower
Okay.
พวกหม้อลมพวกอะไรต่างๆเนี่ยกระปุก power กระปุกเบรกอะไรอยู่เดิมหมดนะครับผมตัวแบตอยู่ตรงนี้นะสลับที่กับวีโก้แบตปี 62 เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับก่อนวันออกรถไม่ต้องกลัวเลยไปดูส่วนของฝากระโปรงบ้างดีกว่าไปหัวน็อตเดิมๆเลยนะครับผมไม่ได้มีการแกะมาก่อนแต่อย่างไรนะครับลงมาดูบาร์ทุกอย่างส่วนรอยพับรอยอาร์คอะไรเนี่ยยังอยู่เดิมดีทุกจุดนะครับผมนาวาร่าไม่ต้องตกใจนะคานสีดำอยู่แล้วเดิมจากโรงงานนะครับผมไล่ไปได้เลยว่ารอยอาร์ครอยพับอะไรเนี่ยยังอยู่เดิมดีไหมสี่เหลี่ยมก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเปี้ยๆรอยอาร์คกลมๆนะครับผมทุกอย่างเดิมๆหมดรถไม่ได้มีการชนหนักชนเบามาก่อนแต่อย่างไรนะครับผมจุดนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมรอยอาร์คเดิมๆ2จุด3จุดเดิมหมดทุกจุดนะครับรถสวยงามดีมากนะครับผมบ่าเบอร์ไม่เคยแกะมาเลยเหมือนเดิมครับอย่างที่บอกเดิมๆหมดดูรอยพับดูอะไรเนี่ย
Okay. Okay.
เดิมๆไปทุกจุดนะครับผมไล่ไปยันฝากระโปรงได้เลยนะครับที่หัวน็อตเดิมจริงๆคันนี้นะครับผมห้องเครื่องอะไรเนี่ยไม่ได้มีการชนมาแต่อย่างไรเลยฝากระโปรงรอยพับเห็นไหมทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับผมเนี่ยไม่ได้มีการแกะทำมาแต่อย่างไรพวกคราบดำๆพวกนี้ผมขัดออกนะอันนี้คือรถไม่เคยล้างมาก่อนจะลักษณะเป็นอย่างเงี้ยเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ล้างนะครับไปดูไปเรื่อยๆครับผมรอยพับรอยอะไรเนี่ยเดิมๆหมดเลยไม่มีการเฉี่ยวชนมาแต่อย่างไรนะครับผมไม่อ้าให้ดูเลยนะครับจุดยางอะไรต่างๆสติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่นะครับ รอยอาร์คฝากระโปรงอยู่ในเดิมดีนะครับผมเป็นสีด้านมอกอยู่พร้อมและที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเพจนะยังอยู่จุดเดิมนะครับไม่ได้มีการแกะอะไรแต่อย่างไรนะครับผมนิสสันจะอยู่ตรงนี้นะครับนาวาร่าคาบิโก้อยู่แถวนี้ประตูนะครับดูก่อนเลยเนี่ยเดิมๆเลยนะครับรอยพับอะไรเนี่ยดูจากภายนอกก่อนเลยครับถ้าภายนอกมีชนอะไรเนี่ยเราค่อยไปสงสัยภายในเห็นไหมรอยอาร์คก็ยังอยู่นะครับไล่ลงมาอยู่ทุกจุดนะครับผมรอยพับเดิมๆจากโรงงานมาอย่างไรมาอย่างนั้นนะครับผมไปดูล่างสุดสติ๊กเกอร์มันยังอยู่เลยแสดงว่าเดิมมากๆนะครับผมรอยอาร์ครอยพับอะไรเดิมๆหมดเลยเนี่ยคมเปี้ยเลยเด็ก เนี่ยตรงนี้ครับผม รอยอาร์คอะไรอยู่เดิมนะครับสีเป็นสีด้านนะดูภายนอกดูภายในไหนดูภายในด้วยเลยไปไล่ไปเลยครับ จุดรอยอาร์คจุดไข่ปลาอะไรต่างๆเนี่ยกลมกลมทุกจุดนะครับผมมันจะสกปรกนิดนึงเพราะรถเจ้าของเขาไม่ได้ล้างมานะครับเดี๋ยวเราเคลียร์ให้แบบว่าเอาลิ้นเลียได้เลยอะรับรองว่าจะสะอาดใสนะครับแต่นี่ให้ดูก่อนเลยว่ามันเดิมจริงๆและเดิมทุกจุดนะครับผมไม่มีจุดไหนที่มันไม่กลมเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่ารถเดิมๆจัดๆเลยนะครับบานขวาหลังเหมือนกันนะครับไม่ต้องมีการหมกเม็ดแต่อย่างไรเดิมๆหมดทุกจุดจริงๆนะครับผมรอยพับรอยอะไรเนี่ยอยู่เดิมสวยงามดีนะครับผมน็อตประตูแม่งยังมีรอย mark อยู่เลยคิดดูดิเรียกว่าแบบว่าไม่เคยมีการเฉี่ยวชนมาก่อนทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับจุดรอยพับรอยตัดหุ่นยนต์ทำมาคมสันดีมากนะครับผมไม่มีการเฉี่ยวชนมาก่อนแน่นอนรอยอะไรต่างๆอยู่เดิมคมดีนะครับไปดูแกะลูก <coughs> แน่นที่หายไปเข้าไปเลยครับ เหมือนเดิมครับกลมทุกจุดไม่ได้มีการทำอะไรมาก่อนทั้งสิ้นนะครับผมเป็นหุ่นยนต์ทำมาอย่างไรอย่างนั้นนะครับกลมกลมดีทุกจุดไม่ได้มีการแก้ไขแต่อย่างไรครับผม ประตูหน้าซ้ายคมกิ๊บไล่ลงไปเลยทุกอย่างอยู่เดิมดีคมคมทุกจุดนะครับผมโอ้นี่ทุกบานเลยเนี่ยน็อตประตูอะไรไม่มีการไขมาก่อนเลยนะครับกรอนเกินอะไรจุดรอยอาร์คอะไรเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับทุกอย่างอยู่ในจุดที่เดิมหมดทุกจุดหุ่นยนต์มาทำมายังไงอยู่อย่างนั้น ตรงเนี้ยสำคัญเนี่ยยังเดิมนะครับคมๆเลยเนี่ย รอยอาร์คอะไรเนี่ยอยู่เดิมครบหมดเลยแต่ว่ารอยอาร์คนะครับกลมกลมกลมทุกจุดเลยนะครับผมไม่ได้มีการทำมาก่อนแน่นอนครับโครงสร้างชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีเกิดขึ้นมาเลยนะครับคันนี้สวยงามจริงๆ ประตูซ้ายหลังก็เหมือนกันนะครับผมเดิมๆทุกจุดจริงๆนะครับรอยพับอะไรเนี่ยไม่ได้มีการทำมาก่อนแต่อย่างไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมไล่มาดูครับดูก็ดูให้จบนะครับผม สวยๆงามๆเดิมๆจุดรอยตัดเปียทุกจุดจริงๆคันนี้แม่งสวยจริงๆแล้วไมล์แม่งไมล์น้อยด้วยไมล์อยู่แค่130,000กว่านะครับ บานสุดท้ายนะครับผมมาดูแม่งแน่นทุกบานจริงๆไปไล่เข้าไปบานสุดท้ายนะครับดูก็ดูไปทุกบานนะครับผมจูกลมกลมทุกจุดผมกล้าแกะให้ดูนะครับพี่ไม่ได้มาเห็นด้วยตาเห็นใน YouTube ก็ต้องสวยเหมือนเห็นด้วยตานะครับไม่ต้องกลัวแต่อย่างไรรับประกันโครงสร้างนะครับผมไม่มีการเฉี่ยวชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลงแก้ไขมาแต่อย่างไรครั้งนี้เดิมๆเลยนะครับผม4ประตู auto ไม่ใช่รถวัยรุ่นเอาไปซิ่งอยู่แล้วใครหาใช้อยู่อย่าพลาดครับสวยๆอย่างนี้บ่าซ้ายหลังขึ้นมาหน่อยนิดนึง เดิมๆเลยเห็นไหมครับผมเนี่ยรอยพับรอยอะไรเนี่ยรอยอาร์คยังอยู่ดีนะครับไล่ลงไปเดิมๆทุกจุดจริงๆนะครับผมจุดรอยอาร์คตรงนั้นเห็นไหม เนี่ยเดิมๆกลมๆทุกจุดนะครับผมดึงไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าหาว่ารถก่อสร้างไหมอะไรยังไงไม่ต้องล้างก็ดูกันไปเลยนะครับอยู่ลอนเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่เดิมดีหมดไล่ไปทางขวาเลยครับเดิมดีทุกจุดแค่ยังไม่ได้ล้างนะครับผมย้ายไปบ่าขวาแวะนี่ก่อนนะหัวน็อตไม่ได้มีการแกะมาแต่อย่างไรนะครับผมเดี๋ยวผมส่งทำสีเนี่ยพวกเนี้ยผมจะเก็บให้หมดเลยจะดูสวยงามดีแน่นอนนะครับไล่ขึ้นไปครับปึ๊บรอยอาร์คอะไรเดิมเดิมหมดทั้งจุดบ่าขวาก็เหมือนกันนะครับผมรอยพับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวเราเคลียร์ให้อย่างสวยงามเลยคันนี้มาเลยครับภายในตัวรถผมไล่จากพวงมาลัยก่อนเลยนะครับผมสำหรับ
Okay.
Grand Titanium เนี่ยมีพวงมาลัย multifunction มาให้พร้อมมี cruise control มาให้พร้อมนะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าพร้อมนะครับผมแผงข้างเป็นแผงข้างมี central lock มีกระจก auto 1บานกระจกไฟฟ้าอีก3บานนะครับที่มันไม่ขึ้น auto นะครับเกียร์ออโต้โอ้โหหัวเหออะไรเนี่ยสวยเดิมดีนะครับผมไม่มีแตกสลายอะไรมาแต่อย่างไรนะครับผมแอร์เป็นระบบบิดเดิมโรงงานวิทยุ
Okay.
Kenwood ใส่มาให้อย่างดีนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยพวกอุปกรณ์ช่องแอร์อยู่เดิมดีแอร์แบ็กไม่เคยมีการระเบิดมาก่อนนะครับช่องแอร์อะไรสวยงามดีคอนโซล อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับไม่ได้มีแตกสลายคอนโซลกลางไม่ละลายนะครับดูแลรักษามาอย่างดีมากนะครับคันนี้เห็นด้วยตากันตอนนี้ได้เลยนะครับผมตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับทั้งคันเดิมโรงงานเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะกระบะหรือรถเก๋งก็แล้วแต่ทุกคันแหละเบาะจะมีตรงนี้จะมีขาดขาดนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราเบียดตัวลงมาไงแต่ว่าเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ใหม่หมดครับไม่ต้องกลัวครับเบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ดีนะครับผมยกเว้นเบาะคนขับที่ผมชี้ไปนะครับ
Okay. Okay.
จุดอื่นเงาเงาเนียนเนียนไม่ต้องกลัวนะครับผมสำหรับคู่หน้านะครับคู่หลังก็เหมือนกันนะครับผมรถใช้รักษามากเลยนะเนี่ยนี่เขานั่งครบ4คนเพราะว่าเนี่ย รถอยู่ในสภาพเดิมๆดีเบาะไม่มีขาดเลยนะครับยกเว้นตัวหน้าที่ผมบอกไปนะครับจุดอื่นเนี่ยในสภาพที่เนียนเลยนะครับรถรักษามาอย่างดีเลยนะครับเนี่ยลองดูลองไล่ดูได้เลยครับผม
Okay.
จุดอื่นไม่มีแตกหักมีตัวไหนผมจัดการให้หมดเลยครับผมพวงมาลัยปรับได้นะครับสมบูรณ์ดีทุกอย่างนะครับผมตามมาตรฐานโรงงานนะครับผมไม่ผมตอนนี้นะครับ 32,377 กิโลเมตร ไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานมาสตาร์ทดูกันหน่อยนะครับเกียร์ออโต้แค่เหยียบเบรกสตาร์ทปุ้งทีเดียวติดดีเซลโรงงาน 2,500 ซีซีนะครับผมมาตรฐาน Nissan Navara นะครับสภาพภายในดูดีมากๆนะแต่ภายนอกเนี่ยคือต้องทำสีอ่ะแน่นอนเลยแหละมีจุดหนึ่งเว้ยมีรูนี้หายไปนะครับผมเดี๋ยวผมสั่งแปะมาให้เป็นตัวเอาไว้กดไฟตัดหมอกเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผมอย่างอื่นดูเดิมดีครบหมดครับแค่ทำความสะอาดมาขึ้นแน่นอน 100% ครับผมก็นาวาร่าตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่คนหานะเพราะเป็น4ประตูเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมแล้วจนตัวที่มี roll bar เนี่ยถ้าเล่นกันเนี่ยเขาจะเล่นตัวนี้กันนะครับเพราะว่ามี roll bar มาให้เรียบร้อยนะครับผมคันที่แล้ววีโก้ที่ผมขายไปเร็วๆเนี่ยผมขายอยู่4แสนกลางๆใช่ไหมเป็นนาวาร่าแบรนด์รองใช่ไหมครับรถแม่งไปแสนกว่าผมขายอยู่แค่
Okay.
329,000 บาทนะครับผมปี 12.13 ไม่มีหมกเม็ดนะครับผมจุดแดงผมแก้ไขอะไรเนี่ยผมแสดงให้หมดแล้วสีผมเก็บป.1 ให้ของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายทุกอย่างผมดูแลให้หมดระบบไฟระบบแอร์ผมดูแลให้หมดประกันชั้นหนึ่งออกรถพร้อมไปกับรถได้นะมันออกรถได้อีกหนึ่งตัวใหม่ถ้าชอบถ้ารักถ้าหลงอยากโทรหาผมนะครับ 0816196377 ตามเทคด้านล่างนะครับผมปอมซุปเปอร์พีครับก่อนจากการอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราซุปเปอร์พีบางบัวทองนะครับผมทุกๆช่องทางที่พี่สะดวกด้วยนะครับติดตามเราที่ YouTube Facebook นะครับผมทุกช่องทางซุปเปอร์พีรถมือสองนะครับที่นี่ซุปเปอร์พีบางบัวทองครับที่นี่ที่เดียวครับเอาไปนะครับไม่มีผิดหวังรถมือเดียวไม่เคยเข้าไฟแนนซ์ด้วยซ้ำไปนะครับผมราคาแม่ง 300,000 ต้นๆโคตรคุ้มเลยพี่
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com